พาคุณผู้ชมฮะไปดูประเพณีการห่มผ้า8สีเจดีย์เก่าหนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับงานนี้บอกได้เลยครับจัดยิ่งใหญ่อลังการครับไปกันเลยครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีไปที่วัดเถนพายอำเภอศรีประจันครับเจ้าอาวาสวัดเถนพายครับพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดและชาวบ้านร่วมกันประกอบพิธีห่มผ้า8สีถวายองค์พระเจดีย์สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ
ค่ะ
อายุเก่าแก่ 400 กว่าปีครับถือได้ว่าเป็นประเพณีเก่าแก่หนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับที่มีการสืบสานต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วก็ทำขึ้นเพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงเข้าพรรษาหรือว่าช่วงเทศกาลวันสำคัญแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ก่อนทำพิธีแห่นะครับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวก็ต้องมีการแบบนี้ก่อนเห็นไหมเขียนชื่อนามสกุลตามสีประจำวันเกิดทั้ง7วันนะครับถ้าน้องเอ๋ยเกิดวันอาทิตย์ก็เขียนเป็นสีอะไรฮะ
อา สีแดงค่ะ
นี่ถ้าวันจันทร์ก็สีเหลืองแต่ถ้าบางคนเนี่ยจำวันตัวเองไม่ได้
อ้อ รุ่นคุณยายนะอาจจะ
รุ่นคุณยายอ่ะ
จำไม่ได้เนาะ
ก็เลยทางวัดก็เตรียมเอาสีขาวแล้วกันถ้าใครจำวันเกิดตัวเองไม่ได้ก็เขียนไปที่สีขาวนะครับพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวก่อนที่จะตั้งขบวนแห่นะครับมาตั้งแต่บริเวณหน้าวัดเนี่ยนะฮะนี่ยาวเหยียดแบบนี้
อา ค่ะ โอ้โฮ
เพื่อเวียนรอบเจดีย์จำนวน9รอบในขบวนแห่ก็จะมีขบวนกองยาวนำหน้าตามด้วยขบวนแตวงนางรำนะฮะบอกเลยว่ามีทั้งทุกเพศทุกวัยนะครับไปชมกันหน่อยบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหนนะฮะไปชมพร้อมกันเลยฮะ
อืม ไปค่ะ
นี่
นี่อารมณ์แห่นาคเข้าโบสถ์เลยนะคะเนี่ย <laughs> เอ
<laughs> ประมาณแบบนี้ทั้งคุณลุงคุณป้าก็ไม่แพ้นะเห็น
อ ตัวเล็กตัวน้อยนี่ไม่ยอมกันเลยนะ
หนูน้อยเต้นก็อดไม่ได้เหมือนกันเนี่ยฉันถึงอายุมากฉันก็เต้นได้เหมือนกันว่าสเต็ปนะฮะ
เออ นี่ขอสู้ขอสู้เออ
แต่ว่าพอเต้นไปหลายๆรอบนะฮะเพราะว่าต้องเวียน9รอบใช่ไหมรอบที่1รอบที่2รอบที่3เนี่ยสบาย
อา สบาย
พอรอบที่7รอบที่8รอบที่9 แล้วนะฮะ
เป็นไงคะ
หอบฮะ
<chuckles> น่าจะหมดแรงนะ
เริ่มหอบนะฮะ พอครบ9รอบแล้วครับก็จะนำผ้า8สีนะฮะถวายห่มองค์พระเจดีย์ก่อนปิดท้ายด้วยขบวนสิงโตโชว์การต่อตัวฮะสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีงานประเพณีการห่มผ้า8สีเจดีย์เก่าหนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีแบบนี้นะครับ
เออ ค่ะ
เรียกได้ว่าไปงานนี้ได้ทั้งงานบุญนะฮะแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจนะครับแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
<chuckles> 9 รอบนะเออเหนื่อยนะ
บางคนเนี่ย ปกติถ้าเราเห็นแบบเวลาเวียนเทียนหรือว่ารอบวิหารใช่ไหมฮะถ้าเป็นที่อื่นก็3 รอบแต่นี่คือพิธีห่มผ้าต้อง9รอบไง
เออ อืม 3รอบก็ว่านะ โอ้อะเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วการรับบุญกันไปค่ะอะใครไม่มีโอกาสได้ไปก็ยังไม่ได้ไปงานนี้ไปไหว้พระก็ยังดีเนาะที่สุพรรณบุรีค่ะ
ครับ